ครับวันนี้เช้าๆเช่นเคยนะครับจะส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับวันนี้ก็มี วิธีการดูแลเครื่องนะครับ ระหว่างการใช้งานมาแนะนำนิดหน่อยนะครับถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ซื้อเลื่อยยนต์หรือ เครื่องไปนะครับ การดูแลขั้นต้นเบื้องต้นง่ายๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยยนต์กระทิงดำรุ่น 6000 s นะครับโฉมใหม่ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ สามารถจัดส่งเก็บปลายทางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดแบบว่าเป็นมือใหม่นะครับที่ซื้อเครื่องไปแล้วใช้งานเครื่อง ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาว่า เครื่องเริ่มอืดๆหรืออะไรนะครับก็ขั้นแรกนะครับก็ให้ดู กรองก่อนนะครับให้ดูไส้กรองนะครับ ไส้กรองก็คือตัวที่มันอยู่ด้านในนี้นะครับเผื่อลูกค้าแบบมือใหม่นะครับถ้าลูกค้าเคยใช้และเคยดูแลแล้วก็ ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเนี่ยให้ดูตัวนี้นะครับไส้กรองตัวนี้นะครับว่ามันตันไหม ว่าขี้ฝุ่นหรือว่าเศษไม้เนี่ยมันเข้ามาอัดเยอะไหมถ้าเกิดเครื่องมันเริ่มอืดนะครับ ตัวแรกนะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็ ถ้าเกิดว่าเราเป่าแล้วเช็คแล้ว มันไม่ดีขึ้นนะครับก็ให้แนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองตัวนี้ไปเลยนะครับ เพื่อจะได้ยืดอายุการใช้งานแล้วก็อากาศก็จะเข้าดีแล้วก็ เครื่องก็จะใช้งานได้ดีโล่งนะครับและตัวที่สองนะครับก็ที่ให้ดูก็มี ตัวคาบูนะครับถ้าใช้งานไปสักระยะ1ปีหรือ2ปีแล้วถ้าเกิดมีอาการฟอดหรืออะไรนิดหน่อยก็ สามารถให้ช่างนะครับปรับจูนได้นะครับ ระยะยาวนะครับให้ปรับจูนได้นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าลูกค้า สะดวก ว่า ไม่ให้ปรับจูนก็ เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนนะครับถ้าลูกค้าใช้งานไปนานๆนะครับหมายความว่าใช้ระยะงานไปสักเป็นปีนะครับปี2ปีนะครับ เผื่อผ้าปั๊มหรือว่ากรองข้างในมันตันนะครับ เราก็ปรับเปลี่ยนคาบู แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ที่ให้ดูก็คือกรองนะครับกรองเบนซินพวกตัวที่อยู่ข้างในถังนี้นะครับ ให้เช็คดูนะครับเผื่อว่ามันตันนะครับเวลาเร่งเครื่องก็อาจจะมีอาการฟอดได้นะครับ นี่นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับที่ให้ดู2อย่างนะครับ เผื่อลูกค้าซื้อไปใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาเล็กๆน้อยๆแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนพวกโซ่อะไรพวกนี้ก็ถ้ามัน ใหม่ๆมันเลื่อยคมดี หลังๆมามันชัก หนืดมือหรือว่าตัดไม้ไม่ค่อยเข้าก็ให้แนะนำให้รับนะครับไม่ถ้ารับไม่เป็นก็เปลี่ยนก็ได้นะครับเส้นหนึ่งก็ ราคาไม่แพงมากนะครับถ้ารับไม่เป็นนะครับมันจะมีตะไบแถมไปให้พร้อมนะครับ สำหรับโซ่นี่นะครับถ้าสั่งซื้อ1ชุดก็จะมีตะไบอะไรพวกนี้ไปให้พร้อม ไขควงอะไรบล็อกหัวเทียน โอเคนะครับอย่างอื่นก็ ไม่น่าจะทำได้เองก็ต้องให้ช่างทำนะครับ โอเคนะครับ สำหรับงานแก้ไขเบื้องต้นถ้าเราใช้เครื่องไประยะนานๆนะครับ ขอบคุณครับสนใจเลื่อยยนต์ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ